ครับกลับเข้าสู่เบรกที่ สี่ ของรายการ Music Impression นะครับ วันนี้แหมโอกาสดีมากเลย ผมขับรถผ่านถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ จะไปลาดพร้าวเนี่ยขับรถปื๊ดเนี่ย มองซ้ายมือเนี่ยจะเห็นอยู่ร้านอยู่หนึ่งร้านนะครับ บรรยากาศดีมากมองมาแบบโอ้โหสวยเลยเตะตาเลยครับเลยต้องเลี้ยวปื๊ดเข้ามาเลยนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงซอยโยธินพัฒนานะครับ ติดกับชิครีพับลิกนะครับ ท่านนักเที่ยวทั้งหลายเนี่ยต้องรู้จักแน่เลยตรงนี้ก่อนถึง ซี ดี ซี นะครับไม่ไม่ไม่ไกลนะครับ ร้านนี้บรรยากาศดีมากนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหมาเจอกับเจ้าของร้านพี่ชายใจดีครับพี่ดำครับพี่ดำสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่ดำแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมดำ ฮุ่นตระกูลนะครับ มาจากนิวยอร์ก ยินดีมากที่ได้มาออกรายการนี้นะครับ
โอ้โหครับพี่เป็นเกียรติมากครับพี่เกียรติมากพี่ดำพี่ดำเอ่อ
ครับ
ถามก่อนเมื่อกี้พี่ดำบอกว่ามาจากนิวยอร์ก
ครับผม
คือยังไงพี่
อ่าผมก็ไปแก่ที่นู่นนะฮะไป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 อยู่นานเกินไปอยู่สี่สิบกว่าปีเป็น
ไปไกล อยู่สี่สิบกว่าปีครับ
ครับเป็นบาร์เทนเดอร์
ครับ
สนุกสนานกับร้านอาหารมาก
ครับ ครับ
นะฮะผมก็มีความ
คุ้น
รู้ด้าน
คุ้นเคยกับอาหาร
ครับผม
ครับ
ก็เลยชอบหลักการต่างๆของที่นู่น
ครับ
อ่า ตอนนี้ใกล้ retire ก็มีเพื่อนเชฟพอเป็นเพื่อนสนิทกันมาก
อืมครับ อืม
อยู่ด้วยกันมาสามสิบกว่าปีเหมือนกัน
อืมครับ
ก็คิดไอเดียว่าเราจะมาทำอะไรในเมืองไทยเพื่อให้คนไทยได้ชิมอาหารรส
อืม
ที่ดี
อืม
เหมือนกับอยู่นิวยอร์ก
World class ครับพี่
yes
World class เลยอ่ะ
อ่า คุณพอก็เลยโอเค เรามาลองดูกัน
เลยเป็นร้าน
อ่า
Number Nine
Number Nine
Grill ทำไมจึงเป็น Number Nine ครับพี่
อ่าเพราะว่าคุณพอมีแปดร้านแล้ว
อ๋อมีแปดร้านแล้วนะครับ
นี่เป็นร้านที่เก้าเลยเราต้องใช้
แปดร้านนี่คือที่นิวยอร์กที่อเมริกาใช่ไหมครับ
ที่นิวยอร์ก yes อ่า ก็เลย
คือคือคืออยู่ที่นิวยอร์กเลยแปดร้านหรือว่ากระจายไปตามรัฐต่าง
อ่า อยู่ในนิวยอร์กแมนฮัตตันเลยครับ
ๆโอ้แปดร้านที่แมนฮัตตันที่เดียวโอ้โหแสดงว่าต้องขายดีมากนะพี่
แปดร้านครับอ่า แล้วเรา ครับผมแล้วก็มาเป็นร้านที่เก้าในเมืองไทย
อืม ครับ
เราชื่อ Number Nine Grill
อืม
เราก็อยากให้ทุกคน welcome เลยฮะมาดูว่า นิวยอร์กของเรามาอยู่ที่เมืองไทยแล้ว
อ่า ไม่ต้องไปนิวยอร์ก
ครับผมไม่ต้องไปนิวยอร์ก
มาที่นี่เลยครับมาที่
อ่า
Number Nine Grill เลยนะครับ พี่ดำครับแล้วตอนนี้โปรโมชั่นที่ร้านเนี่ย มีอะไรบ้างครับพี่
โปรโมชั่นของเราจะมีไอเดียที่ว่าจับฉลากทุกเดือน
อืมครับ
อ่า และให้ ในสิ่งที่ว่าลูกค้าไม่เคยได้
อืม
อ่าเราโปรโมชั่นว่าใครจับได้ เราจะโทรไปบอกทันทีคุณสามารถทานอาหารใน
อืม
หนึ่งพันบาทเราจะออกให้คุณ
อ่าครับ
อ่าเราเป็น
ครับ
แล้วก็มีการแถมไวน์
อ่าก็เหมือน voucher หนึ่งพันมากินฟรีมาทานฟรีเลยหนึ่งพัน
voucher ครับ อ่า ครับผม
ครับ
แล้ววันพฤหัสเรามีดนตรี
อ่าครับวงดนตรี
นักร้องมาจากอังกฤษ อ่าทั้งทั้งวงนะครับ
อืม คือเป็นคือเป็นต่างชาติทั้งแบรนด์เลยทั้งวงเลยใช่ไหมครับ
เราอยาก ไม่ฮะนักร้องเป็นคนต่างชาติสองคน
อ๋อเฉพาะนักร้องสองคนนะครับ
อ่าอ่าแต่
เฉพาะวันพฤหัส
วันพฤหัสกับ Thursday night
ครับกี่โมงครับพี่ดำ
อ่าเริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะครับ
ทุ่มครึ่ง
ครับถึงสี่สี่ทุ่มครับ
ถึง ถึงสี่ทุ่ม
อ่าแต่ร้านอาหารเรา ปิดห้าทุ่ม
ปิดห้าทุ่ม
อ่า kitchen ครัวปิดห้าทุ่มครับ
ปิดห้าทุ่มนะครับ
อ่าอ่า
แล้วเห็นพี่ดำบอกว่ามีคนในวงการบันเทิงมาใช้บริการ
โอ้โหเยอะมากเลยครับอ่ายกตัวอย่างพี่ติ๊กกลิ่นสี
เยอะแยะเลยอ่า อ่าพิธีกลิ่นสี
พี่เป็ดเชิญยิ้ม
อ่าให้เป็ดเชิญยิ้มครับ
อ่าคุณโดม อัศนีวสันต์อะไรพวกนี้มามาประจำมาประจำลูกค้าประจำเรา
อ๋อครับครับ ลูกค้าประจำ
อ่าครับผม
คือติดใจรสชาติอาหาร
นั่นแหละส่วนแรกเลยครับผมครับเชฟพ่อทำให้เขา
ของเชฟพอล นะฮะอืม
มีความสุข
มีความสุข
ในด้าน หาอาหารดินเนอร์ทาน
ครับเปิดปิดกี่โมงครับพี่ดำของเราเนี่ย
ครับ เราเปิดสี่โมงเย็น ปิดเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืนนะครับ
ครับผม
อ่านี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องอาหารครับพี่ดำครับ
โอเคเรื่องอาหารผมอยากจะแนะนำ two chef ของผม
อืมครับ
มาอธิบายให้ฟังนะครับ
เยี่ยมเลยครับพี่ครับ
อ่าเอาเชิญอ่า two chef ลิ้นหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชฟหลินสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
นี่คือ two chef ของเรานะฮะ
นี่ ครับ นี่คือผู้ช่วยของเชฟพอลเลยเป็น sous chef รองมือขวาเชฟพอลเลยครับ
มือขวาเลยครับ มือขวาเชฟพอแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเชฟหลินจะอธิบายว่า
ครับ
นี่คือปลาแชมเปญของเรา
อ่ามายังไง
นะฮะ มายังไง
อ่ะครับเชิญเชฟหลินเลยครับ
ฮะ
โอเคค่ะ
อ่า
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นถือได้ว่าเป็น special ของทางร้านเลยนะคะขายดีที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ
อืมครับ อืม
ปลากระพงขาว
อืม
ยัดไส้กับ spinach
อืม
ครีมนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสแชมเปญ
อืมครับ
แล้วก็เบิร์นหน้าด้วยชีสพาเมซานชีส
อืมครับ
จะมีกลิ่นหอมของไวน์ของชีสแล้วก็ครีมซอสที่เป็นออกรสชาติซีฟู้ด
อืม
นะคะ
เยี่ยมมากครับเชฟครับ ชานถัดมาเลยครับเชฟ
ตัวต่อตัวต่อไปนะคะเป็นอ่าอันนี้ oven roasted lamb shank นะคะ
ครับ
เป็นพาสต้าทานกับ lamb lamb นี่จะทำเป็น lamb ตุ๋นนะคะ
อืมแหลมตุ๋นนะครับ
ใช่ค่ะ จะใช้เวลาตุ๋นประมาณสามชั่วโมง
เนื้อจะค่อนข้างแบบ
จะจะค่อนข้างนุ่ม
ร่วนเลยนะอ่านุ่มร่วนเลยนะ
อ่า tender เลย
ไม่ไม่ถึงกับร่วน
ไม่ร่วนแต่นุ่มเลยใช่ไหมครับอืม
นุ่มมาก ทานคู่กับพาสต้าจะรสชาติดีมาก
ครับ พาสต้านี่เราเราใส่อะไรไหมเนี่ยตรงเนี้ยมี
พาสต้านะคะจะเป็นพิเศษค่ะสำหรับ Number Nine Grill นะคะ
ครับ
ไม่ธรรมดาแน่นอนที่นี่จะมี
อ่า
ครับ
อ่า
Sun Dried Tomato ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ่ามะเขือเทศอบแห้งนะ
โอเคครับ
olive olive oil
คะ
อ่าครับ
นำเข้า
ครับ
นำเข้าจากที่นิวยอร์กเนี่ยนะคะ
อืมครับครับ
ก็มีเป็น มะเขือเทศสดนะคะหั่นเต๋าแล้วก็ใช้
อืม
olive oil ค่ะ
ครับหน้าตาน่าทานมากครับ อ่าถัดมา
ถัดมาเป็นอาหารไทยนะคะ special เหมือนกันตัวนี้ขายดี
ครับ
ก็เป็นหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ
อืม อืม
หมูย่างของเราจะมีซอสรสเด็ดเลยเฉพาะสำหรับที่ Number Nine Grill
อ่า
ครับ
คลุกใช้หมูสันนอกนะคะ เป็นหมูคุโรบุตะหมูดำ
ครับ อืมหมูคุโรบุตะ
อย่างดีนะคะ
ครับ
นุ่มมากแล้วก็คลุกกับน้ำซอสของเราทานกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดอีกเหมือนกันทำเองร้านนี้ค่ะ
อืม ครับน้ำจิ้มแจ่วนี่พี่ดำพี่ดำบอกว่า
บอกว่า ไม่ใช่แจ่วอีสานนะแจ่ว
ไม่ใช่แจ่ว
ใช่
นิวยอร์ก
อีสานอ่าแจ่วนิวยอร์กอ่าโอ้โหพิเศษมากมาไกลมาไกล
ค่ะแจ่วนิวยอร์ก
ครับผม
มากครับ จานถัดมาครับ
จานถัดมานะคะเป็น lobster bisque soup ค่ะที่นี่
ครับ
ซุป lobster นะคะใช้
อืม
lobster จริง
อืม
ฮะมาเคี่ยว
ๆแล้วก็มาเคี่ยว สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ ต่อถัดมาก็ต้องทานคู่กับ garlic bread นะคะ
อื ม
garlic butter ที่นี่ก็ผสมเองเหมือนกันรสชาติแน่นอนค่ะไม่มีส่วนผสมของเกลือเราจะใช้เป็นแอนโชวีนำเข้าใช่
ครับ อืม อ๋อแอนโชวีเลยครับโอ
แอน้โชวีทั้งตัวเลยนะคะ
เยี่ยม ครับ
ประมาณ
อืมอืมครับผมอ่ะทีนี้ อ่าวัตถุดิบ เนี่ยที่เรารังสรรค์มาสวยงามขนาดนี้ครับวัตถุดิบเนี่ย คือบางอย่างเนี่ยนำเข้าใช่ไหมครับ
นำเข้าครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยบางอย่างก็หาในนี้ได้แต่เราต้องคัดแบบ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผมต้องกู๊ดคุณภาพครับผม
คัดแบบหัวกะทิอ่าหัวกะทิเลยนะครับ
ไม่ดีก็ไม่ใช้เลยค่ะ
ครับ อันนี้ผม ถามพี่ดำเลยไอ้อย่าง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 จานเนี้ยโอ้รูปร่างหน้าตาเงี้ยพี่ ราคามันถึงพันไหมพี่
โอ้โหอย่าไปพูดเนี่ยได้สองจาน
อ๋อ <laughs> จริงเหรอครับพี่
ครับผม
โอ้โห
มาที่แล้วต้องถูกใจแน่ๆเลยครับราคาของเรา
เหรอฮะ
นะ
ถูกใจด้วยถูกราคาด้วย
ถูกราคาด้วยครับ
โอ้ นี่นี่นี่
อาหารฝรั่งราคาคนไทยครับ
ครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้ผู้ชมชิมแล้วนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
เชิญเลยครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้อดใจไม่อยู่แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวขอชิมเนี่ยครับ อันนี้บอกว่าแจ่วนิวยอร์กนะฮะ
นะ
เดี๋ยวขอชิมแจ่วนิวยอร์กของพี่ดำนิดหนึ่งนะครับ น้ำจิ้มตัวนี้เชฟทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
พริกคั่วเอง
พริกคั่วเองนะครับ
ข้าวคั่วก็ทำเอง
ทำเองเลยนะครับ หมูนี่ ตัวนี้ย่างนานไหมครับเชฟ
ก็ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีนะครับ มันเข้าเนื้อเลยครับ
ใช่
รสชาติมันเข้าเนื้อมากอร่อยมากครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ครับอาหารคุณภาพต้องอย่างนี้ครับรสชาติสุดยอดราคาก็ถูกใจจริงๆสบายกระเป๋าโอ้พี่ดำครับเชฟครับเยี่ยมจริงๆนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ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 
นะฮะโอ้ไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณครับครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต บอกลาท่านผู้ชมนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งทานให้หมด
ครับผม ครับผม
นะครับต้องทานให้หมดครับเพราะอร่อยอย่างนี้นะครับของอร่อยอย่างนี้ต้องทานให้หมดนะครับ
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับสำหรับแฟนรายการ Music Impression นะครับสำหรับคอนเสิร์ต Music Impression คอนเสิร์ตครั้งที่หนึ่งนะครับในตอน Song on the Movie วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับที่โรงละคร M Theater นะครับถนนเพชรบุรีตัดใหม่ หนึ่งทุ่มถึง สามทุ่มนะครับจองบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิวสิกอิมเพรสชั่น นะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับหรือจองได้ที่สถาบันดนตรีชั้นนำทั่วกรุงเทพเลยนะครับโรงเรียนดนตรีใหญ่ๆเนี่ยเราเข้าไปเลยครับมีบัตรจองแน่นอนครับนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวต้องนั่งทานทำภารกิจของผมให้สมบูรณ์ก็คือทานให้หมดก่อนนะครับเพราะอร่อยจริงๆครับแล้วก็วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้านะครับ จะมีศิลปินท่านไหนมาในรายการของเราจะมีเพลงเพราะๆให้อะไรให้ฟังเนี่ยหรือจะพาไปเที่ยวร้านไหนอีกเนี่ยติดตามชมนะครับ Music Impression ทุกคืนวันเสาร์ห้าทุ่ม Spring New ครับ วันนี้นะครับผมพี่ดำแล้วก็เชฟ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Stars shine bright above you. Night breeze seems to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me.